ทักแม่นมของเขา บอกใบ้ให้เขารู้ด้วยว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาสมทบ แม่เอาอาหารมาให้ใหม่ค่ะ เห็นทานกันไปนิดเดียว ขอบคุณค่ะ คุณคะหันเขาเป็นเพื่อนลีโอเดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นแม่ขอตัวลงไปข้างล่างก่อนนะคะ อ๋อ คุณมณียาพาลูกๆกลับไปแล้วนะคะ ว่าถ้าไม่กลับไปเรียนกันให้จบ จะตัดค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้แต่ละเดือน แต่ว่าก็ไม่ได้ผลหรอก หลายครั้งแล้วที่เธอพูดทำนองนี้ คุณจินนี่ไงคะ และอีกลาที่ฝ่ายนั้นมองเขาจิตใจและมันก็ทำให้เธอร้อนใจเป็นอย่างมาก จนต้องรีบบึ่งรถมาที่นี่ จริงค่ะ จินนี่เห็นมากับตา แล้วมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงคะคุณมณียา ในคุณน้องบอกว่าเป็นสะใภ้วังใจเย็นๆก่อนค่ะ จะให้พี่ใจเย็นได้ยังไงล่ะคะ เพราะในสาตัวอยู่ นายจะโทรบอกไม่ต้องหัดยอมรับ แล้วนายว่านายไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียว